ดีครับ
พอไปดู statement
วันนี้ TP Property ครับพา
มีแต่คนอยากได้
ลูกค้ามาดูบ้านเดี่ยว นะครับ
ก่อนปีก่อน
อยู่โซนซอยหัวหิน 2 นะครับ เป็นบ้านผ่อนตรงได้นะครับ
ใจ
เนื้อที่ 39 ตารางวาครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ บรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ มีพื้นที่ด้านข้างนะครับ ใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยฮะ นะครับ อันนี้เป็น บริเวณด้านข้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในบ้านนะครับ
ซื้อถังไปตั้งกัน
ครับพอเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงห้องใหญ่เลยครับ
กันอะไรเผื่อ หัวหินรู้ที่แล้ว บางที ถังก็มาให้ฟาดเลย
ด้านนี้เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องกว้างมากๆครับ อันนี้ผมเดินเข้ามานะครับ ถัดมาครับจะเป็นพื้นที่ โล่งๆอีกหนึ่ง โปร่งครับไม่คับแคบครับบ้านหลังนี้ เป็น อันนี้เป็นห้องที่2นะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับในส่วนของห้องน้ำ นะฮะ สะอาดสะอ้านครับ เดินมาก็คือในส่วนของหลังบ้านนะครับในห้องครัวเราต่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรื่องของน้ำรั่วอะไรไม่มีนะครับ เพราะว่าวันที่มาถ่ายเนี่ยเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับ
โอ้สบาย
นะครับ
กู้กันเหลือด้วย
สามารถ
ล้างหมด
ผ่อนได้สบายเลยฮะ สำหรับหลังนี้ครับโปรโมชั่น ทางเจ้าของบ้าน ของเราแจ้งว่าเดี๋ยวซื้อปั๊มน้ำให้1ปั๊มนะครับแล้วก็อาจจะติดแอร์ให้1เครื่องนะครับ1ห้องนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้นะครับติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ TP Property ครับยินดีให้บริการนะครับฝากกดติดตามนะครับกด ถูกใจนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอบ้านใหม่ๆนะครับที่เรา พยายาม สรรหามาให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ